เข้ามาเข้ามานะ ตอนนี้ก็บ้านแทบแตก แตกยังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้หนักแล้วครับ ออกมาเล่นพ่อเล่นแม่ตัวเองแล้วนะ อ่า พ่อแม่ก็ สุดเหลือจะทนแล้วครับพี่น้อง นะ ออกมาพูด ว่ายายแก่ๆอีแก่ๆคนนี้ ไปเสี้ยมให้หมักไหลนี่ฟ้องมันในคดีแบ้ไง นะ มันบอกว่าอะไรนะ บอกว่าอะไรยายแก่ๆเสี้ยมให้ควายชนควาย เออในคดีแบ้ในเรื่องนี้ครับพี่น้อง
เสี่ยวเสี้ยมเขาให้ซนกัน
อ่าเสี้ยมเขาให้ <laughs> ควายต่ำควาย มันควายถือกับควายแมว <laughs> โอ้ยตายแล้วมึงคิดได้ยังไงนะครับพี่น้อง หาว่าแม่นี่เสี้ยม อ่าเสี้ยมบักไหลให้ไปฟ้องมัน อ่า นะ
แม่ก็สิเฮ็ดลูกปานนั้นนี่
เออ ฮะ
มันคือคิดได้เนาะ
จังหวะ แปลกไหมน้องตั้มทำไมคน เป็นต่อถึงชอบดิ้น
เนาะ
เอามันก็จะเอาชนะกันยังว่าจะเอาชนะบอกว่าจังนะ
มันเหนือกว่าทุกอย่างนะตั้มมันมันเป็นถือไพ่เหนือกว่าทุกอย่างเลยแต่มันทำไมดิ้นวะ
อืม ดิ้นแล้วเวรกรรมดังคำสาบานแล้วก็โดนดิ้นเนี่ย
แต่ ยิ่งดิ้นผัดยิ่งยิ่ง เสียเปรียบไหม
อ่าได้เปรียบอยู่ดีๆแต่มาเสียเปรียบเลยทีนี้
อืม
อ่ายิ่งเสียเปรียบหนักเลยครับตอนนี้ เออตอนนี้ก็บ้านแทบแตกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
เขาก็ไม่ได้มีลูกผู้เดียวเท่ามึงได้อืม
พ่อ ใช่พ่อแม่ก็เอือมละอาแล้วนะครับมาเรียกพ่อเรียกแม่แบบนี้นะ เขาก็คุยกันแล้วแหละนะ ญาติพี่น้องเขานั่นนะ นะ ที่ออกมาเรียกแบบนี้ สงเอ่อโอ้ยสงสารใจแม่บ้าง ไม่มีคำว่าสงสารเรายิ่งจะทำให้แม่เจ็บจีแม่ ยิ่งจะทำให้แม่นี่ ตรอมใจตายไปไว เออ ทำให้แม่คิดหนักไง ยิ่งออกมาพูดนี้พูดพูดเพื่อความสะใจไง แต่ไม่คิดซะบาปกรรมเวรทีนี้ อ่ามันคิดว่านี่ยายแก่ๆนี่นะไป ไปเสี่ยมบักไหล ให้ไปฟ้องมัน เรื่องคดีเบ้ เอ้า แล้วเรื่องหมิ่นประมาทล่ะใครไปเสี่ยมมึงแม่นอกไส้มึงใช่ไหม หืม เป็นแม่นอกไส้มึงหรือเป็นมึง ไม่ใช่มึงฟ้องมันก่อนบ่หรือยังไง อ่า ไม่มียายแก่ๆจะเกิดไหมล่ะโอ้ไม่ได้เกิดครับมันบอกว่ามันจะออกมาจากโกนบาก อืมออกมาจากโกนกระบากไม่กระบากนะแม่ เอาก็เห็นตัวกับแก่กับตัวตัวแล่นตัวเฮียแล้วออกมาแต่โกนเนาะ เออมันก็เป็นแบบนั้นน่ะ อ่านางทำอะไร นางทำอย่างไรก็ได้ผลกรรมอย่างนั้นแหละ อันนี้ละบาปหนาครับบาปหนาบาปกรรมเวรมันก็ได้เกิดมาเป็นผีเปรตเป็นอสุรกาย
เออคือมาซาแท้เนาะเวรกรรมนี่ก็ได้เนาะ
มันก็บ่ได้ซ่าจังเม็ดแหล้วมันก็ นำคู่บาดย่างเลยดิมันก็มาแล้วก็เห็นแล้วนี่ เอฟ ซี ฝ่ายนั้นเขาก็อึ้งเลยครับพี่น้อง เขาถอนตัวหลายคนแล้ว เขาคงไม่นึกไม่ฝันหรอกว่ามันจะออกมาพูดถึงขนาดนี้ครับ อ่านะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนั้นฝั่งเรานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครฟังก็อึ้งนะ แล้วก็ไม่มีใครหรอกครับออกมาประจานพ่อแม่ในโลกโซเชียลแบบนี้นะ ออกมาด่า ออกมาเสี้ยมออกมาพูดให้พ่อให้แม่ตัวเอง นะ ว่าพ่อแม่บอกพ่อแม่สอนให้เสี้ยมว่าให้ทะเลาะกันให้ชนกันเหมือนควาย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วออกมาพูดให้พ่อให้แม่ว่าอะไรพี่เดียวบัดนี้ครับ
พ่อแม่ อันมีลูกเพราะอยากมีทาส
ออกมาพูดให้แม่ว่า
รับใช้
อ่า
<laughs>
อ่าการที่เอ่อออกลูกหลายๆคนนี่เพื่ออยากให้ลูกนี่มาเป็นทาสรับใช้ นี่แหละครับคำสาบานมันแรงจริงๆผมยังพูดอยู่นะ อ่าตอนนี้ก็ ยิ่งหนักเข้าไปทุกวันครับพี่น้องดิ้นนะครับนะ ก่อนวันที่สิบสามครับมันจิม่มวันที่สิบสามหรือเปล่าผมยังพูดอยู่ นะ พ่อแม่ก็เริ่มส่ายหัวแล้วครับไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของมัน แต่พ่อแม่เนี่ยทิ้งไม่ได้หรอกครับยังไงก็ทิ้งไม่ได้หรอกครับแต่มันทิ้งพ่อแต่ลูกนี่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ได้ นะแต่พ่อแม่ทิ้งเนี่ยทิ้งลูกไม่ได้หรอกครับนะ มันทำได้ไงครับ อ่า การที่ออกมาพูดแบบนี้ ยิ่งอยากทำให้ เอฟ ซี นี่เกลียดบักไหลมากกว่าเก่ากว่าเดิม อ่ามันออกมาพูดแบบนี้ทำนองนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อมันจะได้เงินลงขันลงโอ่งไงครับแจ้งให้จัดการบักไหลไง อ่าคดีมันเพียบไงครับตอนนี้ อุทธรณ์ในคดีเบ้นี่นะต้องจ่ายเงินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ต่ำละสี่ห้าหมื่นครับ
เขาบ่ได้เขียนให้ซื่อๆเด้อ
เขาไม่ได้เขียนให้ซื่อๆเด้อบอกว่ารุ่นมิตรโอ้ดีใจแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs>
ดีใจแล้วได้เงินไปอวดเมียมันแล้วทีนี้ อ่าได้เงินไปอวดเมียมันแล้วนะ บอกอีบุญบ่มีก็ยังบ่นอนอีหามึง อ่าคนอ่านตามมาดูสวัสดีครับนะ พ่อแม่ตั้งใจที่จะมีลูกเพราะความรักความถนอมตอนตั้งท้องไม่ใช่จะเอาลูกมาเป็นทาสนะพ่อแม่ อ่าในโทรศัพท์ อะไรนี่ อ่าไม่พาไปเผาเวลาตุยนะ
ไม่พาไปเผาเวลาเราตุย
อืม
อืมยังบอกมันยังไม่หู้ยังไม่ได้คิดว่า
อืม มันยังไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะยังไม่รู้ครับ วันที่เป็นลมวันนั้นน่ะใครไปล่ะแม่นางเอกใช่ไหมล่ะ มันก็ยังทำได้ อ่านะเดี๋ยวรอดูครับถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือป่วยไม่สบายแบบนี้เดี๋ยวก็รู้สึกหรอกครับ นะ อ่าหรือเข้าไปอยู่ด้านในนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือวันที่เจ็ดนี้นะ ก็เป็นลางที่ไม่ดีแล้ว ถ้าศาลสั่งลง ไม่รอลงอาญาเนี่ยมึงเอ้ย อ่า ไม่ต้องตอมใจหรอกรอมันเป็นบ้านั่นแหละเตรียม สู้ไว้เลย พ่อแม่แหละครับยิ่งออกมาพูดแบบนี้ทำให้พ่อแม่
พ่อแม่เห็นลูก
ทำให้พ่อแม่คิดหนักไงทีนี้
เห็นลูกทะเลาะกันนะเขาไม่ได้มีความสุขได
เออเขาไม่ได้มีความสุข
้
แต่มึงอิจฉาไงอิจฉาบักไหลอิจฉาแม่นางเอก กูก็บอกแล้วว่าตากับยายน่ะนะแม่นางเอกมาหาตากับยาย แล้วตากับยายนี่ผูกข้อไม้ข้อมือผูกแขน อ่านะ ขอให้ร่ำให้รวยอ่า ให้นี่ให้มันกวาดหนี ดีให้มันกวาดเข่า และกับวันที่สิบสามนะให้ศาลยกฟ้องดู โอ้ยครับวันนี้มันบอกว่าพ่อแม่นี่รักแม่นางเอกกว่ามัน มันก็เป็นตั้งแต่ไหนแต่ใดมาอยู่แล้ว ตาซอแหละเป็นคนพูดเองนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า แกเป็นคนพูดเองนะ มันเอาแต่ใจตั้งแต่เด็กมาแล้วแกพูดแบบนี้นะ อืม เพราะอะไรครับแกเป็นคนเลี้ยงแกต้องรู้อยู่แล้วว่าลูกแต่ละคนเป็นยังไงยังไง มันเหมือนบักไหลนี่นะเป็นตัวอะไรนะเป็นตัวขัดขวางความรักของมันไง อ่ามันก็จะไปไปจนไปบวชไปนั่นไปนี่ใช่ไหมล่ะ อ่าเพราะอะไรครับมันสงสารพ่อแม่ไง อ่าขนาดมันเป็นน้องเป็นนั่นเป็นนี่เห็นว่ามันเป็นแบบนั้น
ก็ยังคิดได้กว่าอยู่
มันก็ยังคิดได้กว่ามึง นะใช่ไหมล่ะ